ในโลกยุคปัจจุบัน เราหมกมุ่นกับคำว่าเสน่ห์หรือ personal branding เราเชื่อว่าการเป็นที่รัก การเป็นที่ชื่นชอบ คือหนทางสู่ความสำเร็จ เราปั้นแต่งตัวบนโลกออนไลน์เพื่อยอดไลค์ เราพยายามสร้างออร่าเพื่อดึงดูดผู้คน แต่ถ้าพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ ความสามารถในการดึงดูดผู้คน กลายเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณล่ะครับ สวัสดีครับ และนี่คือพุทธศาลา พื้นที่ที่เราจะมาเปิดอีกด้านของสิ่งที่คุ้นเคย ชวนมองความซับซ้อนของมนุษย์ในหน้าประวัติศาสตร์และคำสอน วันนี้เราจะพูดถึงหนึ่งในพระอรหันต์ที่น่าสนใจที่สุดองค์หนึ่ง ท่านได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเอตทัคคะ หรือผู้เป็นเลิศ แต่เลิศในด้านไหนทราบไหมครับ เลิศด้านเป็นที่เลื่อมใสศรัทธา หรือพูดภาษาชาวบ้านคือ ผู้มีเสน่ห์ดึงดูดใจเป็นเลิศ ท่านคือพระอุปเสนวังคันตบุตร ชื่อนี้อาจจะไม่คุ้นหูเท่าพระสารีบุตร หรือพระโมคคัลลานะ แต่เรื่องราวของท่านกลับท้าทายความเข้าใจของเราอย่างยิ่ง เสน่ห์ของท่านไม่ได้เกิดจากการพยายามสร้าง แต่เป็นผลแห่งกรรมที่ท่านตั้งใจปรารถนามาแต่อดีตชาติ และเมื่อผลกรรมนั้นปรากฏ มันกลับกลายเป็นบททดสอบที่หนักหน่วงที่สุดในชีวิตพรหมจรรย์ของท่าน เรื่องราวของพระอุปเสนบังคับให้เราต้องตั้งคำถามว่า อะไรคือเส้นแบ่งระหว่างศรัทธากับความหลงไหล อะไรคือความต่างระหว่างการเคารพในธรรมกับการติดในตัวบุคคล และที่สำคัญที่สุด เมื่อพรสวรรค์ที่คุณมี มันกลับดึงดูดผู้คนออกจากแก่นไปสู่เปลือก คุณจะจัดการกับมันอย่างไร นี่คือองค์ที่หนึ่งของเรื่องราวท่าน ศึกแห่งเปลือกปะทะแก่น เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในยุคของพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าปทุมมุตตระ นานแสนนานก่อนยุคของพระโคตมพุทธเจ้าของเรา ในยุคนั้น พระอุปเสนในอดีตชาติได้เห็นพระสาวกองค์หนึ่งที่ได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าปทุมมุตตระว่าเป็นเลิศด้านเป็นที่รักของมหาชน สมันตะปาสาธิก เมื่อท่านเห็นภาพนั้น ภาพที่ภิกษุรูปนั้นงดงาม สว่างไสวไปที่ไหนก็มีแต่คนรักใคร่เลื่อมใส ท่านก็เกิดจิตปรารถนาอย่างแรงกล้า ท่านปรารถนาว่าเสน่ห์นี้ไม่ใช่เพื่อลาภยศ แต่ด้วยความเลื่อมใสว่านี่คือคุณสมบัติอันประเสริฐของสาวก ท่านทำบุญกุศลมากมาย และตั้งจิตอธิษฐานซ้ำๆตลอดหลายชาติภพ และพลังแห่งอธิษฐานนั้นมันไม่เคยสูญเปล่า กาลเวลาผ่านไปนับกับไม่ถ้วน จนมาถึงยุคปัจจุบัน ท่านได้เกิดเป็นลูกพราหมณ์ชื่ออุปเสน และด้วยแรงอธิษฐานนั้น พรที่ท่านขอไว้ได้ปรากฏผลเต็มที่ พระอุปเสนวังคันตบุตร ไม่ใช่แค่หล่อหรือดูดี คัมภีร์อรรถกถาใช้คำว่า ท่านมีรัศมีกาย สว่างไสว ราวกับดวงจันทร์ หรืองดงามดั่งทองคำบริสุทธิ์ มันคือเสน่ห์ในระดับที่เหนือมนุษย์ มันคือออร่าที่ใครเห็นก็ต้องตะลึง ใครเห็นก็ต้องรัก
และเมื่อท่านออกบวชปัญหาก็เริ่มต้นขึ้น ปกติแล้วการบวชคือการละรูปเพื่อมุ่งสู่นาม คือการละเปลือกเพื่อเข้าหาแก่น แต่สำหรับพระอุปเสนรูปของท่านกลับโดดเด่นเกินไป เมื่อท่านบวชแล้ว รัศมีกายนั้นก็ยิ่งปรากฏชัดในผ้ากาสาวพัสตร์ ไม่ใช่แค่ญาติโยมที่มาทำบุญ แต่คือพระด้วยกันเองนี่แหละ มีเรื่องเล่าว่า แม้แต่พระภิกษุบวชใหม่ หรือแม้แต่ภิกษุที่บวชมานาน เมื่อเห็นพระอุปเสนเดินมา ก็เผลอเหม่อมอง เผลอชื่นชมในความงดงามนั้น จนลืมกิจของสงฆ์ลืมการภาวนา บางรูปถึงกับเดินตามท่านไป เพียงเพื่อได้อาบรัศมีอันน่าพึงพอใจนั้น นี่คือปัญหาแรก พรสวรรค์ของท่านกำลังรบกวนความสงบของหมู่คณะ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เสน่ห์ของท่านมันสมันตปาสาทิก คือมันทั่วถึง มันไม่ได้หยุดแค่ในวัด เมื่อท่านต้องออกบิณฑบาตชาวบ้าน โดยเฉพาะสตรี เมื่อเห็นท่านก็เกิดความชื่นชม ในระดับที่เกินขอบเขตของความเลื่อมใสในพระสงฆ์ พวกเขาใส่บาตรให้ท่าน และมองท่านด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหลงไหล พวกเขาไม่ได้เห็นพระอุปเสนผู้เป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้า แต่เขาเห็นอุปเสนผู้มีรูปงาม นี่คือความซับซ้อนที่หนึ่งพรที่ท่านเคยปรารถนากำลังทำงานของมันอย่างเต็มที่ แต่มันกำลังทำงานผิดที่ผิดทางในบริบทของชีวิตนักบวช
สถานการณ์เดินทางมาถึงจุดที่เข้มข้นที่สุด มันไม่ใช่แค่การเหม่อมอง แต่มันเริ่มกลายเป็นวิกฤตศรัทธา มีเรื่องเล่าที่ชัดเจนที่สุดอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องของภิกษุณี เมื่อพระอุปเสนไปแสดงธรรม หรือแม้แต่เพียงเดินผ่าน เหล่าภิกษุณีก็ไม่เป็นอันทำกิจของตน พวกเธอมารวมกลุ่มกันเพื่อรอดูท่าน และเมื่อท่านมา พวกเธอก็ซุบซิบ ชื่นชมในรูปของท่าน จนลืมธรรมที่ท่านพยายามจะสื่อ จิตของพวกเธอแทนที่จะสงบ กลับฟุ้งซ่านด้วยความงาม นี่คือการรบกวนพรหมจรรย์ของผู้อื่น โดยที่ท่านไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ท่านแค่เป็นในสิ่งที่ท่านเป็น แต่เรื่องที่หนักหนากว่านั้น คือเรื่องของพระอาคันตุกะ มีพระรูปหนึ่งเดินทางไกลมาเพื่อเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อมาถึงวัดเชตวัน ท่านก็ถามพระเณรว่า พระบรมศาสดาอยู่ที่ไหน พระเณรก็ชี้ไป นั่นไง ท่านนั่งอยู่ตรงนั้น สว่างไสวดั่งดวงอาทิตย์ แต่ในขณะนั้นเอง พระอาคันตุกะรูปนั้นเหลือบไปเห็นพระอุปเสนซึ่งกำลังนั่งอยู่ไม่ไกล ด้วยรัศมีกายที่งดงามดุจดวงจันทร์วันเพ็ญ พระอาคันตุกะรูปนั้นตะลึง ท่านจ้องมองพระอุปเสนแล้วท่านก็คิดในใจว่า โอ้ ขนาดศิษย์ยังงดงามสว่างไสวถึงเพียงนี้ แล้วพระพุทธเจ้าจะงดงามขนาดไหนหนอ แล้วท่านก็ยืนจ้องพระอุปเสนอยู่อย่างนั้น จ้องจนพอใจ แล้วก็เดินกลับ ท่านบอกว่า วันนี้แค่ได้เห็นพระอุปเสนก็เพียงพอแล้ว พระพุทธเจ้าค่อยไปเฝ้าวันหลังก็ได้ นี่คือจุดแตกหัก นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าเสน่ห์ของพระอุปเสนกำลังกลายเป็นกำแพงขวางกั้นผู้คนจากพระพุทธเจ้า เปลือกของท่านกำลังบดบังแก่นคือองค์พระศาสดาเสียเอง นี่คือการเริ่มต้นของศึกแห่งศรัทธาปะทะความหลง เมื่อรูปของท่านกลายเป็นปัญหา ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ ตัวท่านพระอุปเสนเอง รู้ตัวท่านไม่ได้เพลิดเพลินกับความงามนั้น ในทางกลับกัน ท่านเห็นมัน ท่านเห็นสายตาที่เหม่อลอยของภิกษุ ท่านเห็นความฟุ้งซ่านของภิกษุณี และที่สำคัญที่สุด ท่านทราบเรื่องของพระอาคันตุกะที่เลือกดูท่าน แทนที่จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าสำหรับพระอริยเจ้า นี่คือความเจ็บปวด มันคือความเจ็บปวดที่ตระหนักว่า การมีอยู่ของเรากำลังเป็นมลทินต่อเส้นทางธรรมของผู้อื่น เรากำลังดึงดูดความหลง ไม่ใช่ศรัทธาที่แท้จริง ศรัทธาในพุทธศาสนาต้องประกอบด้วยปัญญา ต้องเป็นศรัทธาในธรรม ในคำสอน ไม่ใช่ศรัทธาในรูปกายหรือตัวบุคคล แต่สิ่งที่พระอุปเสนกำลังเผชิญ คือสภาวะที่คนติดท่าน ไม่ใช่ธรรมที่ท่านพูด พวกเขาศรัทธาในตัวท่าน แต่เป็นศรัทธาที่เจือปนด้วยราคะ ความหลงในรูปมากกว่าจะเป็นศรัทธาที่นำไปสู่วิราคะ คือความคลายกำหนัด นี่คือทางสองแพร่งที่อันตรายที่สุดสำหรับผู้มีชื่อเสียง ทางหนึ่งคือการเสพติดความนิยมชมชอบนั้น ใช้มันเป็นเครื่องมือสร้างลัทธิของตัวเอง แต่พระอุปเสนท่านเป็นอริยะ ท่านเห็นโทษของมัน ท่านเห็นว่าพรหมสวรรค์ที่ท่านเคยอธิษฐานขอนักหนาในอดีตชาติ บัดนี้ได้กลายเป็นหอกที่กำลังทิ่มแทงพรหมจรรย์ของผู้อื่น ความขัดแย้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของพระอุปเสนอีกต่อไป แต่มันคือการประทะกันของระบบ ระบบของสงฆ์ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อการขัดเกลา ถูกสั่นคลอนด้วยปัจเจกที่โดดเด่นเกินไป ลองนึกภาพตาม วินัยสงฆ์ถูกบัญญัติขึ้นเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสำรวม แต่เสน่ห์ของพระอุปเสนมันทะลุวินัยเหล่านั้น มันสร้างความไม่สงบ ทั้งที่ท่านไม่ได้ทำผิดวินัยเลยแม้แต่ข้อเดียว ท่านสำรวม ท่านปฏิบัติดี แต่ผลลัพธ์ของการมีอยู่ของท่านกลับตรงกันข้ามกับเป้าหมายของหมู่คณะ มันคือการปะทะกันระหว่างเจตนากับผลกระทบ เจตนาของท่านบริสุทธิ์ แต่ผลกระทบคือความฟุ้งซ่าน ในโลกคนที่มีเสน่ห์คือทรัพยากร แต่ในทางธรรมเสน่ห์ที่มากเกินไปคือภาระ พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้ ทรงทราบว่ารูปของพระอุปเสนกำลังเป็นปัญหา แต่พระองค์ก็ไม่เคยตำหนิพระอุปเสน เพราะนี่ไม่ใช่ความผิดของท่าน นี่คือวิบากกรรม คือผลของการกระทำในอดีต มันคือโจทย์ที่พระอุปเสนต้องแก้ด้วยตัวเอง วินัยไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ เพราะท่านไม่ได้ทำผิด แต่จิตวิญญาณของระบบกำลังถูกทำลาย นี่คือจุดที่พระอุปเสนต้องเลือก ท่านจะปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไป หรือท่านจะทำอะไรสักอย่างเพื่อรักษาสิ่งที่สำคัญกว่า นี่คือวิกฤตที่แท้จริงของพระอุปเสน มันคือ identity crisis เสน่ห์นี้ ความงามนี้ มันคือตัวตนของท่าน มันคือสิ่งที่นิยามท่านในสายตาคนอื่น และมันคือสิ่งที่ท่านปรารถนามานับชาติไม่ถ้วน การต้องทิ้งมันหรือหนีจากมันก็เหมือนกับการปฏิเสธตัวตน หรือปฏิเสธผลบุญที่ตัวเองสร้างมาสำหรับคนทั่วไปนี่คือเรื่องที่ทำใจยากมาก ถ้าคุณเกิดมาสวย คุณก็อยากใช้ความสวยนั้น ถ้าคุณเกิดมาเสียงดี คุณก็อยากร้องเพลง แต่พระอุปเสนกำลังอยู่ในจุดที่ท่านต้องหยุดใช้พรสวรรค์นั้น หรือแม้แต่ซ่อนมันไว้เพื่อประโยชน์ที่สูงกว่า ท่านตระหนักว่าการที่ท่านเป็นที่รัก ปิโย มันกำลังกลายเป็นภัยอันตราย ท่านเห็นแล้วว่า identity ของท่านในฐานะผู้มีรูปงาม มันกำลังขัดแย้งกับ purpose ของท่าน ในฐานะภิกษุผู้แสวงหาการดับ นี่คือศึกแห่งอัตลักษณ์ปะทะความไว้วางใจในธรรม ท่านจะไว้ใจในเสน่ห์ของตัวเอง หรือจะไว้ใจในธรรม ว่าแม้ไม่มีท่าน ธรรมนั้นก็ยังคงอยู่ และผู้คนควรจะมุ่งไปหาธรรม ไม่ใช่ท่าน และพระอุปเสนก็ได้เลือก ท่านเลือกในวิธีที่เด็ดเดี่ยว และนั่นคือการกระทำที่ทำให้ท่านเป็นเลิศอย่างแท้จริง การตัดสินใจของพระอุปเสนนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุด ท่านหนี ท่านไม่ได้หนีปัญหา แต่ท่านหนีต้นตอของปัญหา ซึ่งก็คือตัวท่านเอง พระอุปเสนวังคันตบุตร ตัดสินใจปลีกวิเวก ท่านละทิ้งหมู่คณะ ท่านละทิ้งการเป็นจุดสนใจ ท่านเดินเข้าป่าไปอยู่ในเสนาสนะที่ห่างไกลผู้คน ที่นั่นไม่มีภิกษุมาเหม่อมอง ไม่มีภิกษุณีมารอเฝ้าดู ไม่มีชาวบ้านมาหลงไหลในรูปกาย มีเพียงท่านกับธรรม ที่นั่นเสน่ห์ของท่าน รัศมีกายของท่านไม่มีความหมายอีกต่อไป มันไร้ประโยชน์เมื่อไม่มีผู้รับ ไม่มีคนมอง นี่คือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอย่างแท้จริง ท่านไม่ได้พยายามเปลี่ยนคนอื่น ไม่ได้เทศนาบอกคนอื่นว่าอย่าหลงเรา เพราะท่านรู้ว่าราคะมันห้ามกันยาก แต่ท่านเปลี่ยนที่ตัวเอง คือเอาตัวเองออกจากสมการ นี่คือการดับ การดับตัวตน การดับอัตลักษณ์ที่ผู้คนยัดเยียดให้ท่าน ท่านสละพรสวรรค์ที่โดดเด่นที่สุดของท่าน เพื่อรักษาเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของชีวิตพรหมจรรย์ ท่านเลือกความสงบมากกว่าความนิยม ท่านเลือกแก่นโดยการทิ้งเปลือกที่สวยงามที่สุดนั้นไป และการกระทำนี้เองที่ไปถึงพระกรรณของพระบรมศาสดา เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบว่าพระอุปเสนผู้มีรูปงามที่ใครๆก็หลงไหล ได้สละ โอกาสที่จะเป็นศูนย์กลาง เลือกที่จะปลีกวิเวกอยู่ในป่า เพื่อไม่ให้รูปของตนเป็นภัยต่อพรหมจรรย์ของผู้อื่น และเพื่อมุ่งสู่การภาวนาของตนเองอย่างเต็มที่ พระพุทธองค์ก็ทรงเปล่งอุทาน ทรงสรรเสริญพระอุปเสน และนี่คือที่มาที่แท้จริงของการตั้งท่านไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เลิศด้านเป็นที่เลื่อมใสศรัทธา มันคือบทสรุปที่หักมุม พระพุทธเจ้าไม่ได้ชมท่านเพราะท่านมีเสน่ห์ แต่ทรงชมท่านเพราะท่านจัดการกับเสน่ห์นั้นได้อย่างถูกต้องที่สุด ท่านเป็นเลิศไม่ใช่เพราะท่านดึงดูดคนเก่ง แต่เพราะท่านรู้ว่าเสน่ห์นั้นเป็นโทษ และสละมันเพื่อรักษาธรรม ท่านคือต้นแบบของผู้ที่ไม่เมาในพรสวรรค์ของตนเอง ท่านคือที่สุดของการใช้เสน่ห์ ซึ่งก็คือการไม่ใช้มัน เมื่อมันกำลังจะทำลายเป้าหมายที่สูงกว่า นี่คือความเลื่อมใสที่แท้จริง ไม่ใช่ความเลื่อมใสที่ฉาบฉวย แต่เป็นความเลื่อมใสในปัญญา ในการกระทำที่เด็ดเดี่ยวของท่าน เรื่องราวของพระอุปเสนวังคันตบุตร มันย้อนกลับมาตบหน้าเราในยุคปัจจุบันอย่างแรง เราอยู่ในยุคที่คนสำคัญกว่าสาร เราติดในตัวครูบาอาจารย์ อินฟลูเอนเซอร์ กูรู มากกว่าคำสอนที่เขาพูด เราพร้อมที่จะปกป้องตัวบุคคล แม้ว่าธรรมหรือหลักการจะถูกบิดเบือนไป เราศรัทธาในเสน่ห์ ในคารม ในภาพลักษณ์มากกว่าความจริง มรดกของพระอุปเสนคือคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราว่า เสน่ห์ที่แท้จริงมันควรจะนำพาผู้คนไปที่ไหน มันควรจะชี้ให้คนเห็นธรรม หรือชี้ให้คนมาติดที่ตัวเรา ถ้าวันนี้พระอุปเสนยังมีชีวิตอยู่ ท่านอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคนตามนับล้าน แต่ท่านคงเป็นคนแรกที่จะปิดช่องของตัวเอง เมื่อเห็นว่าคนติดท่านมากกว่าธรรมที่ท่านสอน เสน่ห์ที่แท้จริงในพุทธศาสนาจึงไม่ใช่รูป ไม่ใช่เสียง ไม่ใช่คารม แต่คือปัญญา คือความบริสุทธิ์ คือการสละออก พระอุปเสนเป็นเลิศ เพราะท่านสละสิ่งที่คนทั้งโลกโหยหา ท่านแสดงให้เห็นว่า พรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะหยุดใช้พรสวรรค์นั้น และนั่นคือความเลื่อมใสที่พุทธศาลาอยากจะชวนมอง ว่าสิ่งที่เราเลื่อมใสกันอยู่ทุกวันนี้ มันคือเปลือกหรือแก่นกันแน่